เฮ้ยน็อตกูเจอปลาฉลามน็อตเอากูขึ้นไปน็อตเอากูขึ้นไป
เข้าหลังเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาเน่ขอยกตูดหน่อย
เฮียอะไรเนี่ยเอาแล้วทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ใน
โย่
map Lost Currents นะก็คือ map ดำน้ำหาปะการังในใต้สมุทรก็เป็น map ล่องเรือที่น่าสนใจมากเลยผมเลยลองมาเล่นกับเพื่อนดูเฮ้ยมึงหยุดเข้าข้างหลังกูได้แล้วเพื่อน
แอคช็อตอ่ะ
เราสามารถใช้หมวกดำน้ำหาของแล้วก็หาเศษเหล็กเรือเหรอเจอพวกโจรสลัดด้วยเหรอ
เฮ้ยมีไฟออฟด้วยเหรอ
ใช่
เรา
อุ้ยเรือน็อตเรือ
เอาวะ
นั่นเป็นมิตรไหมวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าไปน็อต แล้วมึงขึ้นได้ไหมน่ะ มันเป็นเรือขายของเหรอกูไปด้วยดิ
เอาเรือขายของ
เอาเรือขายของ
Ahoy there welcome to my shop hello
บลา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 
I buy scrap gold and anything valuable you can offer
ส่งเงินมาซะน็อต ปล้นมันดิน็อต อ๋อแล้วต้องเอาของพวกทองพวกเศษ
I've been selling this
เหล็กมาขายตรงนี้ครับอ๋อมีโจรสลัดด้วยเนี่ย
ว่า เฮีย มันขโมยของได้ด้วยวะ
โอ้ชิตมันมีปืนด้วยเนี่ย
ถ้าถือเรือได้
ป้าน็อตเราออกเรือกันดีกว่า ไอ้เข็มทิศ
โอเคได้เลย
มึ งเก็บเข็มทิศได้ปะหลังจากที่กูเก็บไปแล้ว
ไหนวะ
นี่เข็มทิศ
มันอยู่ไหนวะ
นี่อยู่ในมือกูเนี่ยอ่ะกูทิ้งลงพื้นละมึงเก็บดิ
ไว้ที่
ไป กูขับนะน็อตเฮ้ยมึงนั่งก่อนนั่งที่ก่อนไปนั่งที่
ได้เก็บได้ อ๋อ
ไปโห
ตอนนี้เราไปทางเหนือ
เฮ้ยตอนนี้เราเดินหน้าหรือถอยหลังวะน็อตทำไมเรือมันเหมือนแบบกูเดินหน้าเลยวะเอ้ยถอยหลังเลยวะ
แต่ว่าอย่า
นี่กูกดเดินหน้าเลยเนี่ยเราลองลงตรงนี้ดีไหม เดี๋ยวกูลงมา
โอเคตรงนี้นะ
เอาละน็อต ส่องกูลงไปใต้น้ำ
ได้เลย
เราจะไปหาสมบัติกันเว้ยน็อตเราจะรวยกันเว้ยน็อต
It is เนาะ
ตอนนี้อยู่ในระยะความลึกระหว่างเท่าไหร่50 เมตรเหรอ อือฮึ ข้างล่างมีปะการังน็อต มีทราย แล้วก็มีเฮ้ยน็อตมีซากเครื่องบินตก
มีอะไรจำเป็นไหม
เฮ้ยนั่นมันปลา อะไรวะเนี่ยนีโม่เปล่าไม่ใช่ละ ที่อุ้ย เจอทอง สวยน็อต
เฮ้ยเอาวะ
มีซากเครื่องบินตกโอ้โห
โอ้ตอนนี้เหลือออกซิเจนอีกประมาณ28นะเว้ย
ได้
25ละครึ่งหนึ่งละ
เฮ้ย15ก่อน15ก่อน ตอนนี้กำลังรวยเว้ย เฮ้ยน็อตกูเจอปลาฉลามน็อตเอากูขึ้นไปน็อต เอากูขึ้นไป
ได้ได้ได้ ขึ้นละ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 
10 วิทันไหม
ขึ้นยังขึ้นยัง
โอ เค
ขึ้นยังโอเคขึ้นแล้ว
มึงต้องไม่เชื่อแน่เลยน็อตมึงคงไม่อยากไปอีกแน่เลยแต่ที่แน่เราเจอทองว่ะ
แล้วก็อันนี้ แล้วมันถือหอได้เปล่าวะ นี่
อ่ะมึงขับเลยก็ได้กูพักก่อนไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราดูทองตรงไหนว่าเราได้รับทองมาแล้ว
ไป
มันดูทองได้ไหมน็อต
มันเอ้ยไม่ใช่
กดตรงรองค้า
เออมันอยู่ตรงเนี้ยมัน
อ่ะอยู่ตรงไหน
ก็ลองมาดูตรงนี้ดิ
เฮ้ยตกน้ำตกน้ำ
นี่เห็นปะ
เอาเฮ้ยมืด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 
มันเขียนว่า go ตรงเนี้ย
ไหนวะโกอ๋อนี่เหรอ
go กับ helmet
มีโอเคแล้วก็มีเชื้อเพลิงอ้าวน็อต
เฮ้ยอ้าว
แล้วเอาไงเฮ้ยเดี๋ยว
What the fuck
น้ำท่วมหรือเปล่าเนี่ยกูคิดเอง
น้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วม
ใช่เหรอ กูวิดน้ำเลย
เออน้ำไม่ท่วม
แล้วมันอันนี้มันเสียแล้วต้องทำไงเนี่ย
เออโวตไปน้ำก่อน
อ้าววิดน้ำไอ้เชี่ยน้ำท่วมกูบอกเลยน็อต วิดน้ำวิดน้ำโอเค จอมครับ <laughs> มีสระอาบน้ำส่วนตัวด้วยน็อตใช้ความรู้ที่เองจบวิศวกรมาใช้ดิ
ก็เหี้ยแล้วกูไม่ได้จบวิศวกรรม
<laughs> แล้วมันไปได้เลยไหมอ่ะ มันก็ไปได้นี่หว่าน็อตผมก็มือใหม่เลยอ่ะน็อตนั่งยังเนี่ยเราอย่าไปเลยนะเว้ยเออว่ะมัน
เออว่ะ
refill ไม่ได้ว่ะ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยน็อตนั่นอะไรอ่ะ
ชิบหายแล้ว
เขาเป็นคนดีใช่ปะ bro
เฮ้ย เฮ้ย Trader Joe
Hello, how are you? I am under.
เฮ้ย
เฮ้ยคนอินเดียเขาทำแว่นตากันแดดหายเราต้องหาแล้วก็เขาจะให้รางวัลเราครับอ๋อนี่เป็น
เหี้ย
quest แล้วไหนอ่ะเขาขายนึกว่าจะมาขายของให้เอาเราซื้อได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยกูซื้อแล้วน็อตกูซื้อเครื่องดื่มแล้ว ไม่รู้มันช่วยอะไรนะ
What the fuck
เฮ้ย rocket launcher วะน็อตมันเท่าไหร่เนี่ย แม่งจ่าย Robux แน่เลยนั่นไงว่าละบอกทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ้าวเฮ้ย
100 บาทอะ เฮ้ยเอาเอาไปแล้วเหรอ
speedrun กินกาแฟเอ้ยกินกาแฟรู้สึกวิ่งเร็ว
ไปน้ำมันท่วมเร็วเร็วว่ะแป๊บนึง
แล้วเราจะทำยังไงเนี่ยไหนน็อตลองส่งโมดลงไปดิ
เวียดนาม release
โอเคน็อตดึงขึ้นเลยน็อตดึงกูขึ้นเลยน็อตดึงกูขึ้นเอาทีนี้
แป๊บนึงว่า
มันเหลือ 6น็อตมันเหลือ5แล้วน็อต
มัน
น็อตเออ
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
อืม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 
ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
อืม อืม มึงดึงกูขึ้นจริงดิ เออเออ
เออกูดึงเลย
เออ เออเกือบไปละ วันที่สอง ไอ้เหี้ยวัน
วันที่สอง
กำลังวันที่สองกูจะตายแล้วน็อต
เฮ้ย เหี้ย แต่มันพี่ชายคนเดิม
ลาสเวียสเหรอ
อ๋อนี่ไงโค้ด
ไหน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 
หนึ่งโกเท่ากับ1,000
หนึ่งโก1,000 เหรอ
หนึ่งโกเท่ากับ 1,000 ดอล
อ่ะขายเลยแล้วกัน
อันนี้ helmet
อันนี้เราขายไปแล้วใช่ป่ะหรือยังไง
โค้ดมึงเอาโกไปได้กับ Energy Drink ไปแล้วอ่ะโค้ด
อ๋อกูเอาไปแลกแล้วเหรอ
เออเอาไปแลกแล้วไอ้เหี้ยได้เหี้ยแม่งสปอนเซอร์มาหนึ่งขวดอ่ะ
<laughs> คุ้มค่า
เฮ้ยนี่ไงมันซ่อมได้
เดี๋ยวมันซ่อมไงอะ เอว ไหนวะอ๋อนี่ไง
E to fix
โอ้โหโง่ตั้งนาน
เออมันต้อง
เฮ้ยน็อตเราไม่ตายแล้วเว้ยน็อต
ได้แล้วได้แล้วโอเคทีนี้
แล้วซิเจนอะ
refill
ว้าวโอ้
เออนี่ refill ได้แล้วว้าวเทคโนโลยี
เราไม่ตายแล้วน็อตไอ้เหี้ยกูคิดว่ากูจะตายแล้วปะน็อตไป
เทคโนโลยีไปเลย
เอาละเรามาถึงใต้น้ำครับ
เทคโนโลยี
แล้วก็เจอเศษเหล็กอะ
เฮ้ยโบท โบทโบทโบท
อะไรน็อต
โบทโจรสลัดโจรสลัด
ดึงกูเอ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงกูขอเก็บท้องก่อนแล้วก็ดึงกูขึ้นน็อต ดึงกูขึ้นน็อต
เฮ้ยโบอสมัน ไอ้เหี้ยมันยิงกูหน้าสั่นๆเลยเนี่ยโอ้โห
มึงขับรถเรือมึงขับเรือหนีเลยน็อตแล้วก็ดึงกูขึ้นด้วยฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ดึงอยู่ดึงอยู่
เว้อ
ดึงอยู่ดึงดึงอยู่ดึงอยู่
ไหนวะจนตลอดมันจะสักแค่ไหนกันเชียว
เฮ้ย อ้าวเย็ดแม่กูตายเย็ดแม่
อ้าวเราตายอ๋อตอนนี้คุณ ระลึกว่าเรือไม่สามารถขับด้วยคนเดียวได้คุณอยู่ในการแพนิคแล้วก็ระเบิดตูม
โอ้
<laughs> ไอ้น็อตเข็มทิศมันมีประโยชน์อะไรวะมันให้มามันต้องมีประโยชน์สิแล้วก็
ไอ้สัส บอสเวสบอกว่าไอ้พวกเรือโจรสลัดจะอยู่ทางทิศแบบ ไอ้ตะวันตกเฉียงเหนือ
อ๋อตะวันตกเฉียงเหนือแล้วตอนนี้เราไปที่ไหนเดี๋ยวขอดูก่อน อันนี้ขอออกก่อนนะเอาน็อตเอาเดินดูก็ได้เดินดูก็ได้อะดูเข็มทิศก็ได้
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดู ตอนนี้หน้าเราเป็นทิศเหนือ
โอเคเราไม่ได้ไปทิศนั้น
โอ๊ตออกขวาหน่อย
กว่าใช่ไหม
ออกขวาหน่อยออกขวาหน่อย
ทราบ
เออเออโอเค ทีนี้เราจะเป็น ตะวันออกเฉียงเหนือ เอาสักตรงนี้ไหม
ตรงนี้เหรอได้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  อ่ะเดี๋ยวมดไป
โอเค
ฉันพร้อมแล้วส่งฉันลงไปเลย โอเคดูเหมือนไม่เจออะไรเลยว่ะน็อต
ไม่ได้วะ เจออะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะมีสาหร่ายทะเลแล้วก็ อะไรวะเนี่ย สังกะสี แค่นี้เนี่ยนะหรือสังกะสีหรือไม้วะน่ะ ขอเดินดูอีกแป๊บนึง ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยหรอวะ ไม่มีเลยวะน็อต น่าจะต้องเปลี่ยนจุดรูทว่ะ
โอเคดึงแล้วนะ
เฮ้ยอันนี้เป็นหลุมหรือวะเนี่ย คุยน็อตดึงบนขึ้นดีกว่า
รถอากาศจะไม่พอแล้วนะเว้ย
ดึงเลยดึง
อากาศไม่พอนะเว้ย
ดึงดึงดึง เอ้ย ไปเลย โอเค น็อตเตรียมตัวออกเรือเลยก็ได้ ออกเรือเลย
รถ
เฮ้ยตกใจ
เออ
มึงขับเรืออะไรของมึงเนี่ยเรายังไม่ได้อะไรเลยวะเสียน้ำมันไปประมาณเท่าไหร่ตอนแรกน้ำมันมันมีเท่าไหร่นะ15เลยหรือ30เลย
20มั้ง
20เหรอ อุ้ยคราวนี้เจอเศษเหล็กว่ะน็อต
ไม่ก็15 16อะ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บมาครับเก็บมา
แต่เราไม่เจอทองว่ะ ตายแล้วเราโชคดีเหรอวะ แล้วก็เจอพวกปะการัง
พอได้
เอ๊ะเจอแค่เศษเหล็กชิ้นเดียวเอง เฮ้ยถามจริง
เฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว
ปะการังเยอะมากเลยน็อต
โอ้
อีกนิดนึงเว้ยอีกนิดนึง ไปะดึงเลยก็ได้ดึงเลย
โอเค ดึงละ
มันไม่มีว่ะน็อตโอ้โห
ดึงละดึงละดึงละ
เราก็โจรอะดิแบบเนี้ยเกมก็เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปหาที่ต่อไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยออกซิเจนทำไมเติมไม่ได้วะเฮ้ย อ๋อชิบหายแล้วไงก็ว่าทำไมเติมไม่ได้
เฮ้ย
ดูละ เฮ้ยถังอยู่ไหนวะเนี่ยถัง
ทำอยู่
ถังถังวิทย์น้ำอยู่ไหนเนี่ย
กูว่ายน้ำอยู่ น้ำไหมไปน้ำไหม
อ๋อนอนคนวิทย์เนี่ยอ่ะไปเลยเติมออกซิเจนเลยส่งฉันไปเลยน็อต เพื่อที่เราจะได้เป็นคนรวย คุ้มไหมวะเนี่ย โอ้โหโคตรมืด เฮ้ยเฮ้ยน็อต
ไม่มีอะไรเนาะ
เฮ้ยน็อตเจอทองเจอทองเจอทอง
โอเค
สวย
ไอถึงไหมถึงไหมไอ้ตรงนั้นถึงไหม
ได้ได้ได้แป๊บนึงขอเดินดู
เดี๋ยวจะได้ต่อเรือ
มันไม่เห็นอะไรเลยว่ะ ไหนขอดูร้านค้าหน่อยดิ
เฮีย มันดูได้เหรอ
ดูได้กด
ดูยังไง
shop ดิอ๋อนี่ไงน็อตมันโอ้โหแม่งไฟฉาย1,500เฮ้ยพอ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 น็อตพอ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 
มันกดแล้วไม่
เออน้ำมันหมดเว้ยไปไปไป
ตรงนี้ครับ
ไปเองก็ได้
น้ำมันแม่ง 2 ลิตร
เอาเฮ้ยเดี๋ยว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  อ๋อนี่มันถอดหมวกกันน็อก
เดี๋ยว
ไปไปไป
โอ้เราต้องเอาโกไปแลกเงินวะเพราะไม่งั้นเราไม่มีน้ำมัน
เอาไอ้นะคนนั้นมันจะมาเมื่อไหร่ไอ้พ่อค้านั่นน่ะโอ้น็อตมันดูไม่มีอะไรเลยอ่ะมันมีภูเขาแล้วก็แบบ
น้ำมันใช้ประมาณ 2,000
เป็นเนินอ่ะ
ไม่มีนะกูจะได้ดึง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เหมือนเจอเว้ยเหมือนเจอ โหเจอเศษเหล็กยักษ์กว่าแต่มันเอาไม่ได้ดิ
อ๋อมันต้องมีแฉลงแน่เลยวะ
เฮ้ยมันไม่มีเลยเหรอวะ ปาดึงเลยก็ได้
ทองแรกได้ประมาณแบบ
เออ
1,000
อีก1,000เลยเหรอ
ถ้าปลานี่ตัวนึง
เฮ้ยเลือดรถ
สครับนี่แลกได้ประมาณ 150
ไหนดูหน่อยดิ อ๋อนี่ไง แลกเลยแลกเลย
เทรดเลยนะ โอ
scrap เรามีเท่าไหร่
เค
แลกเลยดูเงินตรงไหนวะว่าเรามีเงินตอนเนี้ยเท่าไหร่
เออ shop ตรงเรือพอด
อ๋อตรงเรือแล้วเราซื้อน้ำมันนะน้ำมันเราซื้อไงเนี่ย
น้ำมันแม่ง2,000โพด
ฮะ2,000เลยเหรอ
เราต้องไปหาทองอีก เออ2,000
แล้วเราจะอยู่ไงถึง5 วันวะเนี่ยปานอตปาที่ไปดีกว่า
แม่งน้ำมันก็ไม่มีเอาออกเรือแป๊บนึงแล้วกันนะ
เออ ไปให้คุ้มค่าเว้ย
เอาซักตรงนี้
มึงคิดว่ามันจะมีจริงเหรอวะไปเฮ้ยน็อตน็อตโจรสลัดเอากูลงน็อต ไม่งั้นกูตาย น็อตมันอยู่บนเรือเรา เฮ้อไป
โอเค ไปละ
เออนำไปดิโอเคตอนนี้เราส่งน็อตเข้าไปแล้วนะ
เฮ้ย
อ้าวเกิดอะไรขึ้นน็อต
โอ๊ตดึงขึ้นทำไมเนี่ย
อ๋อโอเคเอาไหมโอเค
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เรือขายสินค้าครับ
มีอะไรอ่ะสครับเหรอ
ใช่เราต้องเดินเข้าไปใกล้
เฮ้ยมีท้องมีท้อง
เฮ้ยทองเหรอสวยเลย
มีทอง
ไหนดูหน่อยดิเราดูผลงานเลยไอ้ที่มันเรืองแสงเป็นสีทองเว้ย มันมี helmet ให้เราเก็บด้วยเหรอหมวกดำน้ำ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
อะ
เดี๋ยวเติมออกซิเจนแป๊บนึง
ได้ได้ได้น็อตเจออะไร
กูเจอทองอีกก้อนหนึ่งเจอ
เฮ้ย
ทองอีกก้อนหนึ่ง
ได้ได้ได้เสริมออกซิเจนให้นะ
อยู่ประมาณ อยู่ประมาณสักซ้ายมือเรือ
ลงไปดม ไป จงเอาทองกลับมาให้ได้
มันวิ่งไม่ได้ดิ
ขึ้นมาเลยน็อตทันไหมเนี่ยโอเคทัน
อ๋อโอเคถ้าดึงตอน20มันจะไปถึงประมาณตอน10
งั้นเอาสัก
ต้องกะเอา
กล่าวงั้นมดเดินทางแล้วนะ
ได้ดีวะโกสองอันนี้สอง
น็อตดูเข็มทิศได้หน่อยน็อตดูเข็มทิศหน่อยไปเอาเข็มทิศมาดูหน่อย
เดาเลยแป๊บนึง ดูเข็มทิศให้หน่อย
ไปซ้ายไปไหน
โอเค
ซ้ายขวา
ไอหน้าเรือตอนนี้เราเป็นทิศเหนือ
เอาละน็อตนายลงไปสำรวจส่วนฉันจะคุมข้างบนเอง ฉันไม่อยากไปตอนกลางคืนเพราะมันน่ากลัว
ได้เลยเดี๋ยวขอทิ้งเข็มทิศ
ไป ตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ 2ครับ
มืดมาก มืดสัสสัส
เอ้ยทองมีทอง2เซริก2
มืดแบบไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
น็อตลองเดินไปเรื่อยๆน็อต
โคตร เกินไป
ลองเดินสำรวจพื้นไปเว้ยจนกว่าออกซิเจนเหลือประมาณ10 20 15เลยนะ กดดึงขึ้น
โอ้โบดดึงโบดดึงฉลาม
อะไรเกิดขึ้นเกิดขึ้นโอเคโอเคได้กำลังดึงกำลังดึง
ฉลามฉลาม ไอ้โจเอเล่มาแล้วเนี่ย
โอเคมันเลยเจอแจ็คพอต โดนกัดไหมเนี่ย
โอ้ยมันไม่เห็นอะไรเลยวะ
ป้าเราเปลี่ยนที่ดีกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนที่ก่อนนะ
โดนดิ ไม่รอดแหละ
อ่ะออกโอ้ชิตน็อตเราออกซ้ายหน่อยดีกว่าวะ อาจจะเจออะไรก็ได้
โอ้ได้เก็บเข็มทิศไว้หรือเปล่าวะ
เข็มที่เหรอไม่ได้เก็บอ่ะ
โอ้ได้เก็บเข็มทิศไว้หรือเปล่าวะ
ไม่ได้เก็บน็อต
รีบหายแล้วโอ๊ต
เอาเราทำเข็มที่ถ่ายเหรอ
มันไปไหนแล้ววะ
โหน็อตมึงเอาทิ้งทำไมเนี่ย
เข็มทิศหาย
ไปน็อตมึงลงไปเลยระหว่างเนี้ยมึงลงไปหาทองไปจนกูจะได้ทองมึงห้ามขึ้นมา
โอ๊ตโก้มึงดึงเหอะไม่เห็นที่อะไรเลยไม่มีอะไรเลย
เอ้ยน็อตชิบหายแล้วน็อตเครื่องดึงมีปัญหาน็อต <laughs> เอาหนึ่งกูซ่อมอยู่เอาหนึ่ง
มึงบ้าปะเนี่ย
กูพูดจริง
ฉลามอยู่เนี่ย
โอเคโอเค
โอ๊ตฉลามกินกูอยู่เนี่ย
กู เอาหนึ่งไอ้น้ำท่วมเรือน็อต
กูตายแล้ว
เอ้าไอ้น็อตระเบิดอึ้ง
เออ
โอเคก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะคือพวกผมก็ยังเป็นมือใหม่นะยังไม่ได้ศึกษาวิธีการเล่นอะไรมาเลยใครพอมีความรู้เกี่ยวกับแมปนี้ก็มาแนะนำกันได้นะโอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะมีตรงไหนอยากบอกจะแชร์หรือไม่เกมมาแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ